หมู่เจ้าคือบ่เอารถไปเก็บไว้ข้างในก่อน
เจ้ามีบัตรอยู่บ่
มีหยังกัน
เฮ้ย รถเป็นไรวะ รถเป็นไรวะ จะเข้าเมืองไปแล้ว
เป็นอีหยังกันอีกพวกเจ้า
โอ้ย รถหนัก อุ้ย รถน้ำมันก็หมด รถก็หนักด้วย
คนแดน แดนไหน
เจ้ามีบัตรอยู่บ่ ฮะ อะไรเหรอ
บ้าน บ้าน
อ๋อ เราไม่มีเลย เราหลงมาน่ะ
มีหยังกัน
เอื้อย ผู้ชายคนนี้อะ เขาหลงทางมาหมู่บ้านเฮา เขาเป็นคนกรุงเทพฯ อ๋อ หลายอย่าง หลายอย่าง ช่วยหนูด้วย
ผู้ใดนี่ อ๋อ ผมมาจากกรุงเทพฯ ผมชื่อบาส
มีบัตรอยู่
บ่ฮู้ บ่ฮู้จัก
ไปพักอยู่หลังกระท่อมของเฮาก็ได้
อ๋อ
แม่น
ได้ครับ
ไปเฮือนเฮาเองไปบ่
ไป
ไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ
ผมขอเอารถผมได้ไปด้วยได้ไหม
ก็ได้ ต้องรีบไปเข้าน้ำ มันมืดเด้อเนี่ย เฮาบ่ได้ติดไฟ เฮาบ่ได้อยู่โดน ระวังยุงกัดนำเด้อ เนี่ย กับข้าวก็มี แต่มันอาจจะเน่าแล้ว เดี๋ยวเฮาเอามาให้ทุกมื้อ
โอเคครับ บอกเรื่องข้างนอกดีไหมวะ เออ กูว่าดีนะเว้ย
เอ้ย เสียงหวานหวานหวานมันมีเบิ่ง เฮามีหยังจะบอก เจ้าเป็นคนที่เก็บบัตรให้ข้อยบ่ เนาะ น้ำใจก็ดี ข้อยมัก ข้อยมัก คนนี้จอง คนนี้จอง ไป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  ตี้ตี้ตี้เขาขอยืมโทรศัพท์แน่
ขอยืมโทรศัพท์ อ่ะได้เสียไป
รหัสแน่
เฮ้ยหามหรือ
คุณจ้า นี่โตโตคุณนี่แหละ ขอเบอร์แน่มือเขาขอมา
นี่ครับ
ซื้ออย่างนะ
เออชื่อบาสครับ
บาท สุธิลา ขอบคุณเด้อเดี๋ยวโทรหา
ครับ
ไอ้ไม้กับไอ้หวาน
เดี๋ยวกูทำเสียงโทรศัพท์
มันจะเอาเบอร์ใครใส่โทรศัพท์ฉันอีกเนี่ย ลองโทรไปดีกว่า อาจจะเป็นแฟนอนาคต
เอ้ยโทรมาพอดีเลย ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
อ๋อ ผมนั่งเล่นอยู่กับเพื่อน
อันนี้ชื่อใคร อันนี้ชื่ออะไรคะ
เออผมชื่อบาสครับ
เออแล้วโทรมาสายนี้ได้ไงคะ
มีคนมาขอเบอร์ผมอะครับ
ซ้ำ
พี่ขอกระดาษหน่อยได้ไหม
คนที่ว่าให้เบอร์ผมมาเขาบอกว่าเป็นแฟนในอนาคตของผมอะครับ
ไม่
ครับจริงเหรอคะ เป็นจริงก็ได้